มีสุภาษิตนะครับว่าไก่งามเพราะขนคนงามเพราะแต่งไก่สำหรับคนจีนเองก็มีความหมายถึงความสง่างามเช่นเดียวกันนะครับเมื่อสง่างามแล้วก็นำมาซึ่งยศถาบรรดาศักดิ์ที่ดีเพราะฉะนั้นนะครับในช่วงของเทศกาลตรุษจีนเราจะพลาดไม่ได้เลยครับที่จะต้องมีเมนูไก่ด้วยนะครับซึ่งเมนูไก่ที่ผมจะทำในวันนี้นะครับก็คือไก่สับเลิศรสในกระเป๋าแป้งกรอบงาครับก่อนอื่นเราจะมาทำตัวกระเป๋าแป้งกรอบงาก่อนครับพูดง่ายๆขนมปังตัวนี้ครับมีลักษณะคล้ายพิต้าเบรดของพวกอาหารเมดิเตอร์เรเนียนครับแต่จะมีตัวงาแปะอยู่ด้านหน้าด้วยครับซึ่งในการทำนะครับเราก็จะใช้ยีสต์เป็นส่วนประกอบด้วยนะครับตรงนี้ผมมีน้ำอุ่นซึ่งน้ำอุ่นเนี่ยไม่ควรจะร้อนเกินไปนะครับอุณหภูมิต้องอยู่ที่ประมาณ สี่สิบถึงสี่สิบห้า องศานะครับเราใช้ยีสต์ผงนะครับก็ประมาณหนึ่งช้อนชานะครับใส่ลงไปในน้ำอุ่นนะฮะแล้วก็เพิ่มอาหารให้ยีสต์นะฮะนิดหนึ่งนะครับเราใช้น้ำตาลประมาณครึ่งช้อนชาครับไม่เยอะมากนะครับพักเขาไว้นะฮะประมาณห้านาทีครับส่วนตัวแป้งก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับผมใช้แป้งอเนกประสงค์หนึ่งร้อยเก้าสิบกรัมนะครับแล้วเราก็ใส่เกลือลงไปเล็กน้อยนะครับไม่ต้องเยอะมากครับร่อนแป้งครับผม พอเข้ากันดีแล้วนะครับเราก็ใส่น้ำที่เราละลายกับยีสต์เนี่ยนะครับลงไปตรงกลางครับใส่ลงไปทีละนิดนะครับคุณผู้ชมครับ เอาละครับหลังจากนั้นนะครับเราก็เอาผ้าเนี่ยนะครับคลุมแป้งแล้วก็พักไว้ประมาณสิบนาทีครับ เอาละครับพักแป้งไว้เล็กน้อยนะครับแป้งเขาก็จะมีลักษณะ เนียนขึ้นนะครับอ่ะหลังจากนั้นนะครับเราจะแบ่งแป้งออกมาเป็น ก้อนละสิบห้ากรัมนะครับ ก้อนละสิบห้ากรัมเนี่ยครับก็ได้ประมาณยี่สิบก้อนครับ เอาละครับสำหรับไก่สับ เลิศรสของเรานะฮะใช้เนี่ยครับหอมใหญ่นะฮะปนใช้ประมาณครึ่งลูกนะครับเราก็หั่นเข้าเป็นชิ้นเล็กๆครับ แล้วก็เห็ดหอมนะฮะก็แช่น้ำให้นุ่มนะครับตัดก้านออกครับ ทำความสะอาดขิงนะครับแล้วก็ขูดให้เขาเป็นฝอยครับ ต้นหอมเราก็ซอยไว้นะครับเดี๋ยวเราจะใช้แต่งหน้านะครับ ส่วนประกอบของผมทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ก็พร้อมที่จะผัดแล้วครับเอาละครับกระทะร้อนๆนะครับใส่น้ำมันลงไปนะฮะ น้ำมันร้อนแล้วนะครับอ้าวเลยครับหอมใหญ่ เห็ดหอมครับ แล้วก็ขิงที่พลขูดไว้นะฮะ ไม่ต้องผัดจนหอมใหญ่ใสก็ได้นะครับเรายังอยากจะได้ texture ของเขาที่กรอบๆอยู่นะครับอ่าหลังจากนั้นก็ใส่เนื้อไก่ลงไปครับ อ่าแล้วล่ะครับคุณผู้ชมถึงเรื่องของเครื่องปรุงแล้วนะครับซีอิ๊วขาวครับ น้ำตาลครับ แล้วก็เหล้าจีนเล็กน้อยครับ เขาจะเพิ่มความหอมไม่ได้เอาไว้ดื่มนะครับเอาไว้ปรุงอาหารครับ อ่าแล้วล่ะครับใส่พริกไทยเล็กน้อยครับ หอมดีแล้วนะครับหลังจากนั้นนะครับจบแล้วครับพลก็โรยด้วยน้ำมันงาครับ แล้วก็ต้นหอมที่เราซอยไว้นะครับใส่ลงไปครับ เรียบร้อยครับ คุณผู้ชมสังเกตนะครับว่าชิ้นส่วนไก่ที่ผมเลือกใช้เนี่ยจะค่อนข้างขาวทีเดียวเป็นส่วนที่ไขมันไม่เยอะนะครับและตอนนี้ไก่ของเราก็พร้อมที่จะเสิร์ฟกับกระเป๋าแป้งกรอบงาแล้วครับ อ่าแล้วครับพอเราแบ่งแป้งเสร็จแล้วใช่ไหมฮะเราก็โรยออกมาเป็นลักษณะนี้หลังจากนั้นนะครับเราก็จะเอาแป้งอีกก้อนหนึ่งนะครับทาด้วยน้ำมันงาครับเสร็จแล้วนะครับเราก็จะวางลงไปตรงกลางตัวแป้งครับแล้วเราก็จะจีบเขาครับคุณผู้ชมลองดูนะฮะเนี่ยนะฮะดึงแป้งมา จับลักษณะนี้ เรียบร้อยครับแล้วก็พักไว้ครับ ทำซ้ำนะครับ ได้สิบชิ้นพอดีนะครับอ่ะคลุมผ้าเขาไว้นะฮะพักไว้นิดหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราใช้ไข่ไก่หนึ่งฟองครับ งาขาวครับงาขาวอันนี้เป็นงาขาวดิบนะครับยังไม่คั่วครับแล้วพลก็จะเอาแป้งของเราเนี่ยนะครับมาทีละก้อนนะครับคุณผู้ชมลองดูนะฮะ อ่าแล้วละประมาณนี้ครับสวยแล้วครับทำซ้ำนะครับสิบชิ้น เสร็จแล้วนะฮะทาไข่นะครับบางๆนะครับไม่ต้องหนาฮะเสร็จแล้วเราก็โรยงานะครับ สิบชิ้นสวยงามตอนนี้เตาอบอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบองศาแล้วอบประมาณสิบห้านาทีครับ นี่อบเสร็จแล้วจะพองขึ้นมานะครับสาเหตุที่เขาพองเพราะคุณผู้ชมจำได้ไหมครับว่าตอนที่เรา ขึ้นรูปตัวแป้งของเราเนี่ยนะครับเรามีแป้งตัวในและแป้งตัวนอกและระหว่างแป้งตัวในตัวนอกเนี่ยครับเรามีทาน้ำมันงาไว้ใช่ไหมครับเขาก็จะไม่ติดกันครับเนี่ยครับเขาจะพองเป็นกระเป๋าแบบนี้นะครับพอถึงเวลารับประทานง่ายๆครับคุณผู้ชมครับเนี่ยครับเราก็เอามีดตัดนะฮะ คุณผู้ชมเห็นไหมครับข้างในเนี่ยกลวงสวยเลยครับหลังจากนั้นนะครับเราก็เอาไส้ของเราเนี่ยครับใส่ลงไปตรงกลางครับ เท่านี้ครับก็พร้อมที่จะรับประทานแล้วนะครับคุณผู้ชมเห็นไหมครับว่าอาหารจีนสวยๆก็สามารถทำที่บ้านได้เช่นกันนะครับและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูดีๆที่พลนำมาฝากคุณผู้ชมนะครับกับไก่สับเลิศรสในกระเป๋าแป้งกรอบงาครับ